มาครับมาครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาสอนวิธีการถ่ายคลิปด้วยมือถือ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีแล้วกันไม่ใช่คำว่าสอนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าใช้ประสบการณ์ที่แบบเราทำเพจมาเนาะใครดูคลิปนี้จบนะก็คือเอาไปต่อยอดถ่ายคลิปต่อเองได้เลยเอาไปเป็นไอเดียแล้วกันอ่าประมาณนี้ คือผมต้องบอกก่อนนะเบื้องต้นอ่ะโทรศัพท์ที่ผมใช้อ่ะเป็น Apple นะ แต่ว่าใครใช้เป็น Android เงี้ยก็อาจจะเอาไป adapt adapt ใช้ได้เพราะผมไม่เคยใช้มานานแล้ว แต่ผมว่าฟังก์ชันน่าจะคล้ายๆกัน หลักๆเลยนะฮะ ก็คือเขาจะมีเลนส์ ศูนย์จุดห้า เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ อะไรแบบนี้นะ เบื้องต้นอ่ะ ศูนย์จุดห้า มันจะเป็นเลนส์ macro macro หมายถึงว่าสามารถเข้าไปโฟกัสได้ของได้ใกล้มากๆเลย แต่มันจะวายมากเลนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน มุมมองภาพมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยผมสามารถเข้าไปได้ใกล้ของมากๆเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมจะเห็นภาพที่ตับที่ลูกชิ้นนี่ผมเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ได้เลย ระยะโฟกัสมันคือใกล้มากๆฮะทุกคน เลนเนี้ย มันจะวายมันจะเป็นเลนส์ ultra wide เลยดีกว่า มันจะกว้างภาพมันจะกว้างมาก มันจะทำให้ของดูยืดออกไปนิดนึง มันจะผิดเพี้ยนจากสายตาที่เรามอง แต่มันจะเข้าไปได้ใกล้ อันนี้คือข้อดีของมันและข้อเสียก็คือภาพมันจะเบี้ยว ใกล้ได้แบบใกล้ได้แบบชนิดที่แบบเห็นเม็ดพริก เห็นทุกอย่างที่แบบอยู่ใกล้ๆหมดเลย อีกเลนส์หนึ่งนะครับที่ผมจะนำเสนอก็คือเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ นะฮะ จะเป็นระยะเหมือนระยะสายตาเรามองปกติอย่างเงี้ย มันจะภาพจะไม่ผิดเพี้ยน จะไม่เบี้ยว และเป็นเลนส์ที่คุณภาพดีที่สุดในในมือถือที่เขาจะทำได้แล้ว แต่มุมมองภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สวยนะสำหรับผมอะเลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ อะแต่ข้อเสียเลยก็คือนี่นะ จะเข้าไปใกล้ไม่ได้เห็นไหมฮะพอเข้าไปใกล้แล้วมันจะเบลอทุกคน เพราะระยะโฟกัสเขาจะไม่เหมือนเลนส์ ศูนย์จุดห้า เลนส์ ศูนย์จุดห้า มันจะเข้าไปใกล้ได้มากอย่างที่ผมบอกตอนแรกเลยนะฮะ แต่เลนส์เนี้ยจะชัดกว่า ภาพจะคมชัดชัดกว่าเลนส์ ศูนย์จุดห้า ซึ่งตอนแรกมันจะมีภาพเบี้ยวๆเบลอๆนิดนึงนะฮะ อ่า แต่ตัวเลนส์คูณหนึ่งนี่คือภาพคมชัดมากมากที่สุดในทุกระยะและตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกก็คือระยะ สอง เอ็กซ์ อันนี้ผมก็ใช้บ่อยนะ ระยะ สอง เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นเลนส์ซูม ซูมเข้าไปใกล้ๆของเลย ระยะภาพเขาจะออกมาแคบๆแบบนี้ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นช็อตตักแบบนี้ฮะ อ่า เวลาน้องแจ่มจะตักเข้าปากอะไรแบบเนี้ย ผมจะสลับมาเป็นเลนส์ สอง เอ็กซ์ เห็นไหมฮะ ภาพจะดูใกล้แล้วก็คมชัด แล้วก็จะเป็นตรงเนี้ยในส่วนของแถวๆเนี้ยแถวๆตะเกียบน้องแจ่มฮะ มันจะเบลอ ภาพมันจะดูมีมิติกว่ากันทุกคนนี่ เปรียบเทียบกันให้เห็นเลยเห็นไหมฮะ อ่า พอหลุดโฟกัสหลังช้อนไปเนี่ย ก็คือจะเบลอหมดแล้วเห็นไหมกระพงกระเพราคือเบลอหมดเลยทุกคน การถ่ายคลิปในช่องหมีทะเลอ่ะ ผมจะถ่ายแบบสลับเลนไปสลับเลนมาให้มันเป็นลูกเล่นที่แบบ เอ้ยเดี๋ยวใกล้บ้างเดี๋ยวไกลบ้างเป็นระยะปกติ ถ้าทุกคนสังเกตนะครับ เวลาผมเปิดคลิปเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนที่น้องแจ่มชอบพูดแบบเนี้ยฮะ ผมจะใช้เลนส์ ศูนย์จุดห้า เป็นเลนส์ ultra wide เพราะว่าอะไรตรงพื้นที่เหนือหัวน้องแจ่มขึ้นไปเนี่ยฮะมันจะมีพื้นที่ให้หายใจให้แบบน้องแจ่มไม่ดูแคบไม่ดูอึดอัดเกินไปนำเสนอมันจะดูผ่อนคลายมากกว่า ตรงข้างแขนอะไรแบบเนี้ยก็จะมีพื้นที่เหลือหน่อย แต่จริงๆอ่ะทุกคนจะใช้เป็นเลนส์ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ได้ แล้วแต่ความถนัดเลยแต่ภาพมันจะดูอึดอัดครับแคบนิดนึง ส่วนระยะ สองเอ็กซ์ เนี่ยนะฮะก็แบบอยากจะซูมของสิ่งนั้นใกล้ๆเนี่ยฮะเห็นไหมพอใช้เลนส์คูณสองมันจะเข้าไปใกล้แบบนี้เลย แต่ว่าภาพไม่บิดเบี้ยวนะอ่าเราต้องการให้เห็นไข่ดาวเยิ้มๆไข่แดงเยิ้มๆแบบเนี้ยก็จะเหมาะกับการใช้เลนส์คูณสองทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่ใช้เลนส์ ศูนย์จุดห้า น้องแจ่มไปเดินเสิร์ฟมาให้หน่อยคือผมจะใช้เป็นช็อตที่แบบ คนยกมาเสิร์ฟของอะไรแบบเนี้ยแล้วผมจะตามมือสิ่งนั้นใกล้ๆข้อดีของเลนส์ ศูนย์จุดห้า อีกอย่างหนึ่งคือมันจะ stable ภาพจะไม่แบบสั่นไหวอะไรแบบเนี้ยมาเดี๋ยวพี่ลองจำลองสถานการณ์นี่ฮะมาเสิร์ฟแล้วว้าวนี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะฮะอ่าก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนี่ดูเนี่ยเห็นไหมมันก็เข้าไปใกล้ของได้ทุกคนก็ประมาณนี้ฮะทุกคนผมให้เป็นไอเดียแล้วกันแล้วก็ไปต่อยอดกันเองลองเล่นของที่มีในมือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะที่สำคัญเลยนะฮะก็คือเรื่องแสงแสงเนี่ย เนี่ยถ้าผมถ่ายอยู่ในหลังคาแบบเนี้ย มันมืดความจริงอ่ะมันมืดไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่การที่จะเข้าไปใกล้ๆของแล้วให้ดูชัดๆอ่ะควรจะมีไฟประมาณนี้ถ้าแสงถึงวิดีโอสวย
ฉันไม่ไหวกับเธอแล้ว ฉันขอกินเลยแล้วกัน เส้นฉันอืดหมดแล้วเนี่ย
เอาไปไปไป
อ่ะ อืม
เห็นไหม เออ <laughs> อันนี้คือเลนส์วายเห็นไหมฮะหัวน้องแจ่มจะเบี้ยวอ่ายังไม่จบด้วยเห็นไหมเนี่ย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 ข้อเสียของเลนส์วายเห็นไหมหัวน้องแจ่มจะเบี้ยวถ้าเข้ามาใกล้ๆเนี่ยอ่ามันจะต่างจากเลนส์คูณหนึ่งแต่มันสามารถเข้าไปได้ใกล้ของแบบนี้เลยใกล้แบบใกล้มากๆนี่อยากให้เห็นของชัดๆใกล้ๆนี่ก็คือเอาเลนส์ ultra wide ศูนย์จุดห้า นะฮะทุกคนประมาณนี้ไปเดี๋ยวให้น้องแจ่มกินข้าวต่อก่อนแล้ว
หิวแล้ว <chuckles>
<laughs> จุ๊บๆนะจุ๊บๆๆๆโอ้โหโอ้โหพริกติดปากเลย